ถึงเวลาวันศุกร์เราสวดมนต์กันแล้วนะครับเชิญขึ้นรถพาบุญรถพาบุญมารับไปสวดมนต์แล้ว
รถพาบุญคันนี้คือหนึ่งในเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น
รถพาบุญมาแล้วจ้ารถพาบุญ
ณชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดสันติคีรีตะลุงใต้ตำบลดอนแสลบอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีโดยรถคันนี้ประกอบด้วยผู้โดยสารที่มาจากหลากหลายอาชีพเรียกรวมกันว่าบวรเติมเชื้อพลังงานด้วยความสามัคคีขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาดีจากท่านเจ้าคุณวีระพระสงฆ์นักพัฒนาแห่งวัดสันติคีรี
วัดสันติคีรีหรือว่าวัดตะลุงใต้เป็นวัดของชุมชนบ้านตะลุงใต้แล้วก็บ้านสันติสุขอาตมาพยายามพัฒนาวัดสันติคีรีหรือว่าวัดตะลุงใต้เช่นการสวดมนต์ทุกวันศุกร์การจัดรถพาบุญไปรับคนสวดมนต์ทุกวันศุกร์ทำกิจกรรมส่งเสริมเกษตรกรและตอนนี้เรามีโครงการเกี่ยวกับการปลูกผักการทำขนมกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราต้องการส่งเสริมด้านคุณธรรมและเมื่อเราได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้ว ผลประโยชน์หรือว่าประโยชน์เราก็ได้ร่วมกัน
รถพาบุญคือผลงานส่วนหนึ่งจากแนวคิดการขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมต้นแบบตามแนวทางการดำเนินงานในลักษณะพีระมิด4ด้านคือด้านที่ 1 ใช้บวรเป็นพลังขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรม ด้านที่ 2 ยึดข้อปฏิบัติหลัก3ประการ ด้านที่ 3 ให้ความสำคัญกับความมั่นคงของประเทศชาติ ด้านที่ 4 สร้างสังคมคุณธรรม
ขึ้นรถได้เลยเชิญขึ้นรถพาบุญรถพาบุญมารับไปสวดมนต์แล้ว
ภารกิจสำคัญของรถพาบุญนี้จะคอยอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติธรรมรับส่งผู้คนในชุมชนบ้านตะลุงใต้ไปทำกิจกรรมสวดมนต์ทุกเย็นวันศุกร์เป็นการเชิญชวนให้คนเข้าวัดเข้าวาเพื่อเสาะแสวงหาความสุขทางใจสร้างสังคมปลอดภัยห่างไกลอบายมุขและกิจกรรมที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือวัดสันติคีรีแห่งนี้มีการส่งเสริมให้ชุมชนสร้างรายได้เสริมจากการทำผลิตภัณฑ์กระยาศาสตร์ท่านเจ้าคุณอีกด้วย
กายศาสตร์อร่อย ต้องกายศาสตร์ท่านเจ้าคุณ วัดสันติคีรีตะลุงใต้จ้า
นอกจากนี้วัดสันติคีรียังเป็นศูนย์รวมแห่งปัญญาด้านการเกษตรปลอดสารพิษภายใต้แนวคิดพัฒนาจิตและพัฒนาคุณภาพชีวิตไปพร้อมกัน ที่นี่จึงเป็นทั้งแหล่งอาหารปลอดภัยและแหล่งเรียนรู้ของทุกภาคส่วน
การปลูกผักเนี่ยถ้าเราเรียนรู้ เพิ่มเติม ให้ครบกระบวนแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะต่อยอดไปได้ตรงนี้ก็เป็น3ชุมชนนะฮะก็ ท่านเจ้าคุณก็เปิดโอกาสให้เข้ามาดูแลเข้ามาศึกษานะฮะศึกษางานในการปลูกผักเพราะว่าพื้นที่นี้เดิมก็เราก็อยู่กันแบบเป็นพื้นที่สูงแห้งแล้งขาดน้ำด้วยนะฮะ แล้วก็ประสบการณ์ในการปลูกผักแบบพื้นล่างก็ไม่มีนะฮะเราก็ได้ช่วยกัน มาศึกษาดูนะครับให้คุณครูได้พาเด็กๆขึ้นมาเข้ามาเรียนรู้นะครับวิธีการที่จะ ปลูก พืชผักต่างๆนะครับ
นอกจากสวนผักวันศุกร์แห่งนี้แล้ว ท่านเจ้าคุณวีระยังสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็กๆบ้านตะลุงใต้ในอีกหลายด้านด้วยกัน
เราตั้งใจจะสอนให้นักเรียนเป็นคนดีคืนคนดีให้กับสังคมนะคะ ให้นักเรียนรู้จักการเข้าวัดการทำบุญตักบาตรนะคะ เราก็จะใส่เสื้อที่ท่านเจ้าคุณวีระให้เนี่ยค่ะ ไปร่วมทำบุญตักบาตรไปร่วมเข้าวัดกันนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมศีลธรรมอันดีให้กับนักเรียน และสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนของเราค่ะทำให้นักเรียนของเรามีจิตสาธารณะ มีความรู้สึกหวงแหน ความเป็นเจ้าของในการที่เราจะร่วมกันดูแลทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบทอดต่อไปค่ะ
ชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร เป็นโครงการหนึ่งที่กระทรวงวัฒนธรรม มุ่งหวังที่จะผลักดันให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ของพลังประชาชนในรูปแบบ บ้าน วัด โรงเรียน ราชการ รวมกันเป็นหนึ่ง ซึ่งณบ้านตะลุงใต้แห่งนี้ มีวัดสันติคีรีเป็นศูนย์รวมพัฒนาจิต และคุณภาพชีวิตของทุกคนอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน